ส่วนใหญ่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ต้องได้รับยาเคมีบำบัดต้องได้รับยาน้ำแดงซึ่งทุกคนจะกลัวกันมากเพราะตั้งแต่ตอนให้ยาจะมีอาการระคายเคืองของหลอดเลือดได้หลังการให้บางคนก็จะเกิดผมร่วงตั้งแต่การให้ยาชุดที่หนึ่งอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนเม็ดเลือดขาวตกเสี่ยงต่อการติดเชื้อจะมีคำถามที่ว่าไม่ให้ได้หรือไม่เราคงตอบว่ายาน้ำแดงเป็นยาที่มีความจำเป็นและได้ผลดีในมะเร็งเต้านมแต่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาว่าภาวะแทรกซ้อนอยู่ในระดับควบคุมได้หรือไม่อาจจะต้องมีการปรับลดยาหรือไม่ต้องมีการดูแลและให้ยาแก้ไขภาวะแทรกซ้อนป้องกันติดเชื้ออย่างไรจะมีประการเดียวที่ยังป้องกันได้ไม่ดีคือผมร่วงที่ต้องซื้อวิกเตรียมไว้เลยแม้จะมีความพยายามในการป้องกันผมร่วงด้วยวิธีการต่างๆแต่ก็ไม่ได้ผลดีอย่างไรก็ตามไม่ใช่สิ่งที่ต้องกังวลเพราะผมจะกลับมาเป็นปกติหลังการให้ยาครบแล้วยาน้ำแดงเป็นยามาตรฐานและจำเป็นต้องให้ครับและยืนยันได้ว่าปลอดภัยในมือของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ